ครับผม สวัสดีครับอ่ะ วันนี้นะครับ มีคำถามนะครับจาก นักเรียนในคลาสนะครับ ไปรับงานมาเนาะนะครับ แล้วก็เขียนแบบนะครับผ่าน layout นะครับ เป็นกระดาษ เอ หนึ่ง นะนะครับ เป็นกระดาษ เอ หนึ่ง แล้วทีนี้ปัญหานะครับ พบว่านะครับ อย่างที่เราทราบดีเนาะ เราสามารถ Export ได้นะครับ Export คือ Export ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export PDF นะครับ สามารถ Export เป็น เอ หนึ่ง ได้ แต่นะครับ จะมีปัญหา ฟอนต์กระเด้ง ฟอนต์โดดนะครับ โดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ย ฟอนต์จะเด้ง นะครับ ทีนี้ก็เลยนะครับ แก้ปัญหาโดยการ print to PDF นะครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่า ใช้ตัว Microsoft Print to PDF นะครับ อ่ะอย่างเช่น อ่า ทดสอบ อ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้คำอ่า Microsoft Print to PDF นะครับ อ่าออกคำสั่ง print นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมปรับเป็น Microsoft Print to PDF นะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ เพราะว่าตัว Print to PDF เนี่ยครับ มีปัญหาคือนะครับ เอาใหม่นะครับอ่ะตัวนี้เป็น Print to PDF นะครับ เรามาปรับที่ Preference นะครับ แล้วก็ปรับกระดาษ มันได้แค่ เอ สาม สูงสุดนะครับ มันได้แค่ เอ สาม ถ้าปกติเราเราทำ เอ สาม ได้นะครับ เราทำ เอ สาม มันก็จบถูกไหมครับ เนาะ แต่ว่านะครับ ตอนนี้โจทย์โจทย์ก็คือต้องการ เอ หนึ่ง นะครับ ต้องการ เอ หนึ่ง นะ ซึ่ง ลองใช้ตัว Adobe Reader นะครับ ลองใช้ตัว Adobe Reader แล้วก็ยังปริ้นไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอ่า เขาเรียกอะไร เป็นอ่า Adobe PDF นะครับ ก็ปริ้นไม่ได้นะครับ เป็นไฟล์โค้ดอะไรออกมาไม่รู้ดูดูไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมอ่ะส่วนส่วนตัวผมจะใช้ Bluebeam PDF นะครับ ก็ ไม่ได้เช่นกันนะครับปริ้นไม่ออก ทั้งที่มีมี S มีถึง เอ หนึ่ง เลยนะให้ตั้งนะครับ ก็ปริ้นไม่ออกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ อันนี้ Bluebeam ก็คือเป็นตัว เปิด PDF ของผมนะอ่ะผมออกสั่งปริ้นตัวนี้เป็น Bluebeam ใช่ไหมครับ ก็ Preference ปกตินะ ผมก็มาตั้งค่าเลือกกระดาษอ่ะเอา เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ โอเค โอเค apply โอเค ไฟล์ควรจะไปใช่ไหมครับ นี่สังเกตตรงนี้ครับ ไม่ทำงานนะครับ ศูนย์เลยนะ เหมือนกับ driver ไม่ support อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยผมก็เลยไปหาข้อมูลนะของต่างประเทศนะครับ เขาแนะนำให้ใช้ตัว นี้ครับ Primo PDF นี่ แนะนำให้ใช้ Primo PDF ซึ่งผมทดลองแล้วใช้ได้จริงนะครับ แต่จะได้แค่ เอ หนึ่ง นะ เอ ศูนย์ ยังไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็เข้าไปที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท primo pdf ดอท คอม นะครับ primo pdf ดอท คอม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่โพสต์นะครับอ่ะแล้วก็เราก็เข้าไปดาวน์โหลดนะครับปุ๊บอ่ะ อ่า ตรงนี้ครับ download now นะครับ ก็จะเป็นฟรีนะ เราเราใช้แพ็กเกจตัวฟรีก็ได้นะครับ download now เสร็จปุ๊บก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ อ่ะ มาที่ตัว layout กันต่อนะครับหลังจากเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็มาที่คำสั่ง print ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็มาปรับเป็น Primo PDF เลยนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ครับเขาเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เราก็กดลงไปนะครับ แบบนี้เขาก็จะเขาก็จะทวนว่าเราจะปริ้นหรือจะอะไรนะครับ อ่ะผม cancel ไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาใหม่นะครับ ไฟล์ แล้วก็มาเช็คดูนะครับ อ่ะ Primo PDF อ่ะเรียบร้อยนะครับผมก็มา preference เหมือนเดิมตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ นี่คือ basic นะครับ อ่ะแล้วก็กด apply นะครับ ทีนี้ผมตั้งไปละที่ เอ หนึ่ง นะครับ ปรับความละเอียดก็ได้นะครับ ผมเอาไปที่ เท่าไหร่ดี อ่ะหกร้อยแล้วกันนะพันสองจะจะหนักไปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะปริ้นเลย ผมจะปริ้นทั้งหมดหก หกแผ่นเลยนะครับ apply โอเคนะครับ อ่าเนี่ยตัวนี้ครับหน้าตาหน้าจอตรงนี้เขาจะเด้งมานะครับ ก็ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับเขาถามว่า you can save time to get new feature automatic checking พี ดี เอฟ update นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ถ้าเราใช้แพ็กเกจฟรีเราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะ เราก็เราก็กด no ไป เนี่ยครับเขาเขาจะขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไร จากนี้นะครับ ผมก็ จะปริ้นนะครับ ผมก็จะปริ้นอ่าเขา เราก็ดู option ว่าเอ๊ะ เราจะ มีอะไรบ้างนะครับ resolution ตัวนี้ นะครับ กับ พี ดี เอฟ version เราก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ ตัวนี้ by default ผมก็เอาเอาแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ผมกด create พี ดี เอฟ นะครับ ทีนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับ ชื่อเขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่สวยนะ ผมก็ตั้งชื่อว่าอ่า ทดสอบ เอ หนึ่ง นะครับ ทดสอบ เอ หนึ่ง กด save นะครับ เรียบร้อยครับมาแล้วนะ นี่ครับ นี่เป็นไฟล์ เอ หนึ่ง นะครับที่ นักเรียนในคลาสผมนะ พี่เขาส่งมาให้นะครับ นี่ครับฟอนต์ไม่โดดแล้ว เห็นไหมครับ ฟอนต์ไม่เด้งไม่โดด เห็นไหมครับ ครบถ้วน อ่า นะครับ นี่ครับ นี่คือ เรียน อ่า พี่ท่านนี้เรียนเรียนกับผม นะครับ จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัว layout นะ layout volume หนึ่งนะครับ อ่า เมื่อกี้ก็เพิ่งต่อ volume สองแล้ว เพราะ volume สองผมสอน render ด้วยนะนะครับ นี่ครับ ก็ ค่าเรียนก็หลักร้อยนะครับ รับงาน เกินเกินค่าเรียนไปแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ SketchUp Layout ล้วนๆนะครับ อ่า นี่ก็แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อ่า ใครที่ติดปัญหานะครับ print เอ หนึ่ง ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดยปกติ by default เราเขาจะใช้ได้จะเป็น เอ สาม ถ้า เอ สาม เราใช้ทั่วๆไปก็ยังยังไม่ติดปัญหานะครับ แต่นี่เป็น เอ หนึ่ง นะ ก็ลองดูนะ ลองดูนะครับ แต่ถ้าเป็น image จะไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าถ้าเป็น PDF นะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่นะ ก็อย่าลืมนะครับ ลองใช้ดูนะ Primo นะครับ Primo PDF นะครับ ติดตั้งไว้เอาไว้พิมพ์งานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ